หลังจากที่มีการถกเถียงเรื่องการเคลมประกันกรณีโควิดกันมานาน ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปกันแล้วนะคะ ว่ากรณีไหนเคลมได้ และกรณีไหนเคลมไม่ได้ วันนี้เรามาดูแนวปฏิบัติสำหรับการเคลมสินไหมกับไทยประกันชีวิตกันนะคะ กรณีค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยใน ไอ พี ดี ไม่ว่าจะนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาล หรือ Hospital หรือโรงพยาบาลสนาม สามารถเคลมค่าใช้จ่ายได้ตามจริง แต่ไม่เกินวงเงินของแผนที่เราได้เลือกซื้อไว้นะคะ แต่ถ้าหากเข้ารักษาโดยไม่มีความจำเป็นตามมาตรฐานทางการแพทย์ บริษัทจะอนุโลมจ่ายเท่ากับการรักษาแบบ Home Isolation คือจ่ายตามจริง แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาดูกรณีชดเชยรายวันแบบผู้ป่วยใน ไอ พี ดี กันบ้างนะคะ หากนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือ Hospital หรือโรงพยาบาลสนาม สามารถเบิกเคลมได้ตามผลประโยชน์ที่เราได้ซื้อไว้เลยค่ะ แต่ถ้าหากนอนพักรักษาตัวแบบไม่มีความจำเป็นตามมาตรฐานทางการแพทย์นั้น กรณีนี้จะไม่คุ้มครองในส่วนชดเชยรายวันนะคะ สำหรับการรักษาแบบ Home Isolation Community Isolation หรือ Hotel Isolation นั้น บริษัทอนุโลมจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินวงเงินคุ้มครองของแผนที่ได้ซื้อไว้ และจ่ายสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ในส่วนของชดเชยรายวันสำหรับ Home Isolation Community Isolation หรือ Hotel Isolation ตรงนี้จะไม่คุ้มครองนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะเป็นกลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด จะจ่ายให้สูงสุดไม่เกิน สิบสี่ วันค่ะ ที่ว่ากลุ่มเสี่ยงตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ จะต้องมีข้อหนึ่งข้อใดตามนี้นะคะ ผู้เอาประกันมีอายุมากกว่า หกสิบ ปี มีโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคปอดเรื้อรังอื่นๆ โรคไตเรื้อรัง โรคหัวใจและหลอดเลือด รวมไปถึงโรคหัวใจแต่กำเนิดด้วยค่ะ โรคหลอดเลือดสมอง เบาหวานที่ควบคุมไม่ได้ ภาวะอ้วน มีน้ำหนักมากกว่า เก้าสิบ กิโลกรัม หรือค่า บี เอ็ม ไอ มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ตับแข็ง ภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ เป็นโรคที่อยู่ระหว่างได้รับยาเคมีบำบัด หรือยากดภูมิ และลิมโฟไซต์น้อยกว่า หนึ่งพัน เซลล์ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร มาดูเอกสารที่จะต้องนำยื่นเพื่อประกอบการเคลมและการพิจารณากันนะคะ เอกสารที่จะต้องใช้ในการเคลมก็คือ หนึ่ง ผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง ใบรับรองแพทย์ สาม ประวัติการรักษาโควิด สี่ แบบฟอร์มการเคลมหรือที่เรียกว่า ปชสิบหก ห้า หน้าสมุดบัญชีธนาคารของผู้เอาประกัน หรือของผู้ปกครองผู้เอาประกัน กรณีเป็นเด็ก และนี่ก็เป็นข้อสรุปในกรณีการเคลมสำหรับโควิดนะคะ หากใครยังมีข้อสงสัยหรือมีคำถาม ทักมาหาเบสได้เลยค่ะ เบสยินดีให้คำแนะนำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย